พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่รักทั้งหลาย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราคงจะพยายามเตือนตัวเอง เตือน ญาติใกล้ชิดคนรอบข้างเพื่อนสนิทมิตรสหายและทุกคนให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้น เพราะเป็นคำสั่งที่อัลลอฮ์ย้ำแล้วย้ำอีก ในอัลกุรอานบรรดารอซูลต่างก็เตือนคนในยุคของพวกเขา ด้วยความตักวาด้วยความยำเกรงอัฟลาตัตตะกูลพวกท่านทั้งหลายไม่ยำเกรงไม่เกรงกลัวอัลลอฮ์บ้างเลยหรือ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เดือนชะบานซึ่งเรากำลัง ใช้ชีวิตอยู่ในขณะนี้ วันนี้เป็นวันที่10เดือนชะบาน30มกราคม2569 30ชะบาน1447นั่นหมายความว่าเราเหลือเวลาอีกเพียงประมาณ19วัน หรือ20วันเราก็จะถึงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐแล้ว ซึ่งเดือนรอมฎอน ทั้งเดือนรอมฎอนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอามัลอิบาดะห์ที่สำคัญในเดือนรอมฎอนซึ่งได้แก่การถือศีลอดเนี่ยมีเป้าหมายที่สำคัญนั่นก็คืออัตตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้อง คิดวางแผนที่จะทำให้ยังไงรอมฎอนปีนี้เสริมเพิ่มเติมอิหม่านศรัทธาและความตักวายำเกรงของพวกเราให้กล้าแกร่งมากยิ่งขึ้นมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา พี่น้องที่รักทั้งหลายและเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสอันดีงามในเดือนรอมฎอนเราควรจะต้องเตรียมตัววอร์มร่างกายตั้งแต่เดือนชะบานนี้ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอน ได้แนะนำ อามัลอิบาดะห์ ที่สำคัญเพื่อเราไม่พลาดโอกาสทองของเดือนรอมฎอนโดยพระองค์แนะนำให้เราปฏิบัติตั้งแต่เดือนชะบานนี้นั่นก็คืออัสซิยามการถือศีลอด จากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา กาลัต กานรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะซูมุฮัตตานะกูลลายุฟติรุ วะยุฟติรุฮัตตานะกูลลา ยะซูมุ ورأيت رسول الله صلى الله وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان ท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่า รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมักจะถือศีลอดเป็นประจำจนกระทั่งพวกเราคิดว่า พระองค์คงจะไม่งดการถือศีลอดแล้ว และ ในบางครั้งรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้ถือศีลอดจนกระทั่งพวกเราคิดว่าพระองค์คงจะไม่ถือศีลอดแล้ว และฉันไม่เคยเห็นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดครบเดือนนอกจากเดือนรอมฎอน และฉันก็ไม่เห็นว่าพระองค์เนี่ยจะพยายามถือศีลอดในเดือนใดมากไปกว่าเดือนชะบาน นั่นแสดงว่าเดือนชะบานเป็นเดือนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดอย่างมาก จนกระทั่งในสายรายงานของท่านอิหม่ามมุสลิมบอกว่ากานะยะซูมุชะบานะกุลละฮู พระองค์ถือศีลอดเดือนชะบานทั้งเดือน และเช่นเดียวกันมีสำนวนว่ากานะยะซูมุชะบานะอิลลากอลีลาพระองค์ถือศีลอดเดือนชะบานนอกจากเพียงเล็กน้อยเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเองที่ไม่ได้ถือศีลอดนั่นหมายความว่า เดือนชะบาน กิจวัตรของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมระหว่างถือศีลอดกับไม่ถือศีลอดเนี่ย รอซูลถือศีลอดมากกว่าไม่ถือศีลอด เดือนชะบานนะครับไม่ใช่เดือนรอมฎอน ดังนั้นวันนี้ผมคิดว่า คนที่เสาะแสวงหาสุนนะห์ของท่านนบี คนที่เอ่ยอ้างสุนนะห์ของท่านนบี คนที่พยายามทำอะไรก็นึกถึงว่าสุนนะห์นบีสอนว่าอย่างไรนบีสอนว่าอย่างไรเดือนชะบานอยู่กับเราแล้ว คนเหล่านี้จะต้องไม่พลาดการถือศีลอดเดือนชะบาน คนเหล่านี้จะต้องถือศีลอดเดือนชะบานให้ได้อย่างน้อย15วัน เหมือนตามที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นคงไม่ใช่เพียงการถือศีลอดวันจันทร์วันพฤหัสเพียงอย่างเดียวเท่านั้น4สัปดาห์เพิ่งจะได้8วัน ทำอย่างไรที่จะให้ได้ไม่ต่ำกว่า15วัน ซึ่งถ้าเราสตาร์ทตั้งแต่ต้นเดือนชะบานที่ผ่านมาวันเว้นวันวันเว้นวันเหมือนอย่างท่านนบีดาวุดอะลัยฮิสสลามเรามีโอกาสได้15วัน แต่ถ้าวันนี้เรายังไม่เริ่มสตาร์ทถือศีลอดเดือนชะบาน ยังมีโอกาสนะครับ ถึงแม้ไม่ได้15วันเหมือนอย่างท่านนบีอย่างน้อยให้ได้เป็นจำนวนที่ภาษาอาหรับเรียกว่าพหูพจน์ สัก3วันเป็นอย่างน้อย พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ การถือศีลอดเดือนชะบานเป็นแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ไม่มีอุลามะท่านใดขัดแย้ง ส่วนบางสิ่งบางอย่างที่สังคมกำลังรณรงค์ เป็นต้นนิสฟูชะบานเป็นสิ่งที่อุลามะมีความขัดแย้ง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าคิดน่าแปลกประหลาดใจไม่น้อยเลยทีเดียว สังคมรณรงค์สิ่งที่อุลามะขัดแย้ง แต่ไม่รณรงค์ในสิ่งที่อุลามะไม่ขัดแย้ง รณรงค์จนกระทั่งอาวามคนทั่วไปธรรมดาคิดว่า กิจวัตรของท่านนบีในเดือนชะบานก็คงมีแค่นิสฟูชะบาน ชาวบ้านไม่รู้เลยว่า รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดเดือนชะบานเป็นเดือนที่การถือศีลอดมีจำนวนมากรองลงมาจากเดือนรอมฎอน พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ดังนั้นสำหรับคนที่รณรงค์เรื่องนิสฟูชะบาน ถ้าท่านรณรงค์ทุ่มเทรณรงค์เรื่องนี้5 เต็ม 10ก็อยากให้ท่านรณรงค์เรื่องการถือศีลอดเดือนชะบาน9 เต็ม 10หรือ10 เต็ม 10ไปเลย แต่นี่ท่านนิ่งเฉย ไม่พูดถึงเรื่องการถือศีลอดเดือนชะบานพูดอย่างเดียวคือนิสฟูชะบานนิสฟูชะบาน ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่อุลามะมีความขัดแย้ง พี่น้องที่รักทั้งหลาย คนที่แสวงหาสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขอร้องเถอะว่าเราอย่าไปเสียเวลาอะไรมากมายกับสิ่งที่อุลามะขัดแย้ง เรามามุ่งเน้นในสิ่งที่อุลามะไม่ขัดแย้งกันดีกว่า พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ วันนี้เราน่าจะต้องเริ่มสตาร์ทแล้วอย่ารอให้ผ่านไปถึงครึ่งเดือนซึ่งเมื่อผ่านครึ่งเดือนแล้ว หวั่นเกรงว่าจะไปโดนกับหะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าอิซันตะซอฟะชะบาน ฟะลาตะซูมู เมื่อชะบานได้ครึ่งเดือนท่านทั้งหลายอย่าถือศีลอด นั่นหมายความว่าเมื่อเดือนชะบานผ่านไปได้ครึ่งเดือนแล้วครึ่งเดือนหลังมีหะดีษบันทึกโดยท่านอบูดาวูดและท่านเชคอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์เนี่ยบอกว่า ครึ่งเดือนหลังไม่สามารถถือศีลอดได้ แต่มีอีกหะดีษหนึ่งที่พอจะเป็นช่องมีโอกาสให้เราได้ถือศีลอดครึ่งเดือนหลังเดือนชะบานได้นั่นก็คือ จากท่านอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุลาตะซูมูรอมฎอน บิซอมิเยามินวะลาเยามัยนิอิลลารจุลุนกานยะซูมุซอมันฟัลยะซุมฮุ รอวาฮุมุสลิม รอวาฮุลบุคอรีวะมุสลิม ท่านทั้งหลายอย่าถือศีลอดรอมฎอน ด้วยการถือศีลอด1วันหรือ2วัน นอกจาก คนที่เขาเคยถือศีลอดมาก่อนหน้านั้น นั่นหมายความว่าตั้งแต่ต้นเดือนหาโอกาสถือศีลอดในช่วงครึ่งแรกของเดือนชะบานเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วสามารถถือศีลอดในครึ่งหลังของเดือนชะบานได้แต่ถ้าท่านไม่ได้ถือศีลอดครึ่งแรกของเดือนชะบานเลยแม้แต่วันเดียวท่านหมดสิทธิ์หมดโอกาสที่จะถือศีลอดในครึ่งหลังของเดือนชะบาน พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ สิ่งนี้ผมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งจากภาพลักษณ์ของความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งพี่น้องรับฟังที่มัสยิดแห่งนี้คุตบะห์ที่มัสยิดแห่งนี้ทุกวันศุกร์อิตตะกุลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์พึงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิดพึงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิดแต่นั่นเดือนชะบานอยู่กับเราแล้วไม่ควรพลาดที่จะถือศีลอดเดือนชะบานซึ่งเป็นการ ฟื้นฟูรณรงค์สุนนะห์แบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีกสิ่งหนึ่งที่คนในยุคสลัฟ กระทำกันอย่างมากในเดือนชะบานซึ่งเป็นการวอร์มร่างกายเหมือนดังนักกีฬาที่นั่งอยู่นั่งขอบสนามก่อนที่เขาจะถูกเรียกตัวลงสนามเขาจะวอร์มร่างกายอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันวันนี้รอมฎอน อีกเพียงไม่กี่วันข้างหน้าแล้ววอร์มแล้วหรือยัง โดยการถือศีลอด วอร์มริมฝีปากของเราด้วยการอ่านกุรอานให้มาก ดังนั้นอัลกุรอานจึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ เราจะต้องใกล้ชิดนี่คือภาพของคนที่ ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในช่วงเดือนชะบาน พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ อัลกุรอานทั้งเล่ม เริ่มต้นด้วยคำว่าอะไร คำตอบเราก็คงจะต้องไปหาดูว่า สุเราะห์แรกของอัลกุรอานคือสุเราะห์อะไร นั่นก็คือสุเราะห์อัลฟาติฮะห์ อายะห์แรกของสุเราะห์อัลฟาติฮะห์ก็คือ อัลฮัมดุ ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน นั่นแสดงว่ากุรอานทั้งเล่ม เริ่มต้นด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ มวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือหนังสือเล่มนี้คัมภีร์เล่มนี้ เริ่มต้นด้วยการสรรเสริญด้วยการขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า เหมือนจะเป็นการชี้นำผู้ศรัทธาว่าผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องพยายามชูกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ประทานคัมภีร์เล่มนี้ลงมาเราจะต้องชูกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ รอซูลท่านหนึ่ง ที่อัลลอฮ์กล่าวชมเชยไว้ในอัลกุรอาน ว่าเป็นผู้ที่อับดันชะคูรอเป็นบ่าวที่ชูกรขอบคุณ รอซูลท่านนี้ก็คือท่านนบี นูฮ์อะลัยฮิสสลาม อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะซุรริยะตะมันฮะมัลนามะอะนูฮ์ อินนะฮูกานะอับดัน ชะคูรอ โอ้ลูกหลานของผู้ที่เราได้บรรทุกพวกเขาพร้อมกับนูฮ์เอ๋ย ลูกหลานของคนที่รอดชีวิตมาจากน้ำท่วมในหลายพันปีที่ผ่านมาพร้อมกับท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม จงรำลึกนึกถึงบุญคุณความโปรดปรานแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด และอัลลอฮ์ก็กล่าวชมเชยนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามด้วยคำว่าอินนะฮูกานะอับดันชะกูรอ แท้จริงเขาเป็นบ่าวที่ชุกรขอบคุณอย่างยิ่งนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามเป็นคนที่รวยที่สุดในยุคนั้นใช่ไหมนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามเป็นคนที่มีเกียรติมีบารมีสูงส่งที่สุดเป็นหัวหน้าผู้คนในยุคสมัยนั้นใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ แล้วสิ่งใดทำให้นบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม มีความประเสริฐมีความดีงามจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชมเชยไว้ในอัลกุรอานด้วยคำว่าอินนะฮูกานะอับดันชะกูรอแท้จริงเขาเป็นบ่าวที่ชุกรขอบคุณอย่างยิ่ง อิบนุกะซีร รอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้กล่าวอธิบายเรื่องนี้ไว้ ในตัฟซีรของท่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ เราเนี่ยสามารถกระทำได้หมดเลย อิบนุกะซีรอธิบายว่า ปรากฏมีในหะดีษ และมีในคำพูดของคนในซะลัฟว่า อันนะนูฮันอะลัยฮิสสลาม กานะยะฮมัดุลลอฮะตะอาลา อะลาตออามิฮิวะชะรอบิฮิวะลิบาซิฮิวะชะนิฮิกุลลิฮิฟะลิซาซุมมิยะอับดันชะกูรอ คนในยุคซะลัฟ ได้กล่าวไว้ว่าแท้จริงนูฮ์อะลัยฮิสสลามนั้น เขาจะ ขอบคุณอัลลอฮ์สรรเสริญอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ ต่ออาหารที่เขาได้กินได้รับประทาน ต่อน้ำต่อเครื่องดื่มที่เขาได้ดื่ม ต่อเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เขาได้สวมใส่ ต่อภารกิจการงานต่างๆในชีวิตของเขา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ อาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้า ความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ที่นบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำลงไปนั้นท่านจะกล่าวชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮัมดุลิลลาห์ เหตุผลง่ายๆแค่นี้เอง ที่ทำให้นบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามกลายเป็นคนที่อับดันชะกูรอ ถามว่าพวกเรายากไหม ที่จะเป็นบุคคลที่ละไม้คล้ายคลึงกับนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม ทุกวันเราต้องรับประทานอาหารทุกวันเราต้องดื่มน้ำทุกวันเราต้องสวมใส่เสื้อผ้า เรามีภารกิจการงานเหมือนกับนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม เพียงแต่ว่า วันนี้เราจะต้องปรับจูนความรู้สึกนึกคิดของเรา ทำในสิ่งที่นบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามทำเมื่อได้รับประทานอาหารจะอิ่มหรือไม่อิ่มอร่อยหรือไม่อร่อยอัลฮัมดุลิลลาห์ ได้ดื่มน้ำได้ดื่มเครื่องดื่มอิ่มหรือไม่อิ่มอร่อยหรือไม่อร่อยอัลฮัมดุลิลลาห์ ได้สวมใส่เสื้อผ้าจะรู้หรือไม่รู้จะสวยหรือไม่สวยจะงามหรือไม่งามจะเท่หรือไม่เท่อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ขับรถอัลฮัมดุลิลลาห์ ได้พิมพ์งานอัลฮัมดุลิลลาห์ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา สำเร็จหรือไม่สำเร็จอัลฮัมดุลิลลาห์เราได้มีโอกาสทำอัลลอฮ์เปิดโอกาสให้เราได้ทำแล้ว พี่น้องที่รักทั้งหลายครับดังนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย ที่เราจะเป็นบ่าว ที่คล้ายๆกับนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามอินนะฮูคานะอับดันชะกูรอแท้จริงเขาเป็นบ่าวที่ชุกรขอบคุณอย่างยิ่ง พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ในช่วงบรรยากาศของเดือนชะบานโดยเฉพาะยิ่งปีนี้ก็มี สถานการณ์มีเหตุการณ์ที่จะวัดอีหม่านศรัทธาของเราวัดความตักวายำเกรงของเราอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนั่นก็คือโอกาสแห่งการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในไม่กี่วันข้างหน้านี้ เดี๋ยวเวลาสั้นๆตัวนี้ขอสรุปว่า ทุกครั้งที่ผ่านมา กับการเลือกตั้งไม่ว่าจะในระดับไหน พวกเราหลายคนล้มเหลวในวิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา มันจึงกลายเป็นความรู้ที่ไม่มีประโยชน์ เราทุกคนต่างรู้ว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นริชวะห์ที่อัลลอฮ์ได้ห้ามรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเอาไว้ และเลือกตั้งมาแต่ละครั้งเราก็ล้มเหลว ในวิชาความรู้ของเราอีมานศรัทธาของเราก็ถดถอยลงไปความตักวายำเกรงของเราก็ถดถอยลงไปด้วยเหมือนกันด้วยเงิน500บาท 1,000 บาท 2,000 บาทและบางพื้นที่อาจจะให้ถึง 3,000 บาทด้วยซ้ำไป ต่อให้ 10,000 บาทด้วย ท่านกำลังล้มเหลวในอีมานตักวายำเกรงของท่าน ท่านกำลังล้มเหลวในวิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาตลอดทั้งชีวิต ความรู้ของท่านเป็นความรู้ที่ไม่เกิดประโยชน์ ในขณะที่เมื่อเราไปมักกะไปมะดีนะห์เมื่อเราดื่มน้ำซัมซัมเราขอดุอาว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอาโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความรู้ที่มีประโยชน์ ความรู้ที่มีประโยชน์มีอยู่ที่มักกะกับมะดีนะห์อย่างเดียวเท่านั้นหรือ ที่บางบัวทองไม่มีใช่ไหมที่กรุงเทพไม่มีใช่ไหม ความรู้ที่มีประโยชน์จะต้องมีอยู่ในทุกที่ทุกที่ทุกพื้นที่ทุกช่วงเวลาที่เราปรากฏตัวอยู่สิ่งใดที่เราเรียนรู้จากอัลกุรอานจากอัสซุนนะห์จากคำพูดของนักวิชาการ เราจะต้องนำมาปฏิบัติให้มากที่สุดนั่นแหละคือความรู้ที่มีประโยชน์มันจึงเป็นความรู้ที่จะก่อเกิดบารอกะห์ความจำเริญให้กับชีวิตของเราตลอดไป 8 กุมภานี้เป็นวันที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะถูกทดสอบอีมานศรัทธาถูกทดสอบความตักวายำเกรงด้วยเรื่องของริชวะห์ด้วยเรื่องของสินบนซื้อสิทธิ์ขายเสียง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเดือนชะบานปีนี้คงจะเป็นเดือนที่พวกเราแสดงออกพวกเรามักขะมักขะเม่นมุ่งมั่นที่จะยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อปูทางไปสู่เดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนแห่งความตักวายำเกรงอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลิวะละกุมวะอุฟวิดอัมรีอิลัลลอฮ์อินนัลลอฮะบะซีรุมบิลอิบาด